ถอยถูไหมถู ถอย ก็ สวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกท่านว่า ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปหรือว่ามาชม กับเราผมถอยไปถอย วันนี้เราก็พาลูกชายขวัญอุ้ยผมออกกำลังกายผม ดูนะครับ ถอยมวยฮีฮี ถอยมาแล้วลูกถอยมา หันหัวมาเบียนมา เบียนมา มวยมา มานี่มาถูเลยถู พามาถูต้นไม้นะผม อ่าออกกำลังกายก็ถูต้นไม้ถูไม่ถูแม่แม่ ถูมวย ถูดิถู ขัดขี้ไคลหน่อยครับผม ว่าขี้ไคลเยอะนะผมมันคือออกไปไหนครับผม ถอยถูดิถูดิลูก ไม่เอาลูกไม่เอาถูดิถูถอยถูเลย ถอยมวย ฮีฮี เอาไว้ดูไว้ถอยถูมวย ถูดิถู ถูดีครับผม ลูกพ่อถูดีครับอ่า อ่าดูครับผม มาดูครับผม ถูถูแม่แน่แน่ถูดีถู ถูนะครับถอยถูดีๆครับผม อ่า ภาพไม่ชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมถูดีถูลูก แม่ ถูดีๆครับผม ถูมวย ผมออกกำลังกายเดินแป๊บเดียวก็ ผมก็ พาน้องมาถูต้นไม้ครับผม ถูขี้ไคลออกนะผมถอยถูดีถู กลับไปก็อาบน้ำอีกรอบนะผม ถูไหมถู ถูไหม <laughs> ไม่ถูจะกินอย่างเดียวผมถอยถูดิถู แม่ไหม ถูไหม ถูถู ดูน้องเวลาเดินออกมาผมเจอแบบอ่า ช้างเชือกอื่นๆนะผมก็จะมีแบบปริยาผมน้องจะแบบ จะห้ามแบบจะสู้ถอยถูดิแม่ไหม ถูไหม ถูอีกลูกดูครับผมหน้าตาโลผม ถูไหมถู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 อ่ะถูแล้วคนเก่งถูถูถูมวยถูถูถูเลยถูครับผม ถูเลยถู ถูเลยครับผมถู ถูดิถู ไม่ใช่กินต้นสะเดาครับผม ดูครับผม ดูดูครับผมอย่าดันครับผมดูครับผม กำลังแรงครับผม แรงน้องจะเยอะจริงๆครับผมเพราะว่า น้องค่อนข้างจะอ่าแบบยังไงเนาะ แรงน้องจะเยอะผมถอยมวยกี่ กี่กี่ ถอยมา เบียนมา เบียนมวย ถูไหมถู อืม ผมก็คลิปนี้อาจจะอ่าไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยผมก็ เดี๋ยวจะพาน้องเดินต่อนะผมก็เดี๋ยวจะแวะเข้าบ้านนะผม ก็เนี่ยผมก็มาให้น้องถูครับผมแต่น้องไม่ถูครับผม พอเห็น อ่าน้องอ่าน้องช้างเชือกอื่นก็จะมีนะผมจะไปหาเขาอย่างเดียวผม เพราะว่าเราก็เป็นอย่างเงี้ยผม เสาห้าผมถอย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  ถอย ถอยเว้ยนี่ ถอยก่อนลูกถอยมา ถอยมา นี่ผม ก็เป็นปริยาอย่างเงี้ยผม กับเราผม ก็เป็นแบบนี้ครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราผมกับเราช่องเล็กครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยผมสามมานี่มามานี่มาหันหัวมา สูงไหม action หน่อยลูกมามาหันหัวมา ครับผมหน่อยลูกอ่าสวัสดีครับผมขอบคุณ สวัสดีครับก่อนครับผมครับก่อนครับ นี่ครับผม